ถ้าผมอุ๊ยใส่รองเท้าคู่กันได้ดูดิ เออผมชื่อตอนนะครับ
สวัสดีครับพี่ต่อ
โอ้
ไม่มี
สวัสดีครับพี่ชายทำอะไรหรอ
โอ้ยเอ้ยเอาเปล่าเปล่าน้องเปล่าเปล่าเปล่า
อุ้ย
โอเคครับบินผ่านมาเจอเฉย
โอ้ยเอามา
โอเคครับ
ดูครับ โอ้ยเหี้ยไอจีมาปะ <coughs> ไอจีอ่ะ มีไหมครับ และไอเฟสอ่ะไอเฟมอ่ะไอเฟสอ่ะมีไหม มีไหมครับคุณ มันจะเข้าตู้อ่ะลืมไอ้เหี้ย
เฮียไปครับก่อนไหมเฮีย
เมื่อกี้มีชุดคุกด้วย ตัดอ้อยสอง อุ้ยดูในวิธีรักหมามี เคสไม่มีแล้วเนาะ โอ้ย มันไปไหนของมันอีกวะ
อยู่เฮียอยู่ผมอยู่เนี่ย
นั่งหน้าดิน้อง
เฮีย
โอ้ยเฮีย โทษครับ
เข้มจัดอะ
ไม่จริงไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
จริงครับจริง
ไม่ทำไมชอบเดินจังเลย
สวัสดีครับ โทษครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นลงพลทวิตมีใครมาทำอะไรหรือเปล่าครับเห็น
ไม่มีนะครับ
คุณ ชื่ออะไรนะครับ
ไม่อาครับไม่อา
อะไรนะครับ
ไม่อาครับ
แล้วมีหวานใจหรือยังครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
เฮียมีเคสอยู่รถขายร้านมือสอง
โอเค
เอ้ยร้านขายรถมือสองเฮีย
เมื่อกี้เฮียเพลินไปหน่อย
โอ้โหเฮียผมนึกว่ามีเคสเราตกใจหมด
ทีเด็ดนะกูบอกนะ โทษครับ โอ้ โหทีเด็ดนะเมื่อกี้เนี่ยตัวละครแม่งอย่างน่ารักเลย เมื่อกี้ทีเด็ดตัวละครแบบเบิ้ม โทษครับเฮ้ย รถมันแรงเกินอ่ะรถเบิก
น้อง
ใครเป็นตำรวจดำใครเป็น
ไอเด็กไอเฮียพวกกูดิกูขึ้นไปชั้นไหนแล้วนี่ ไอเด็กอะกูไป
ทำไมเฮียโทรไปไม่รับอ่ะ
เฮียวุ่นอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้
โทษทีได้มากี่
อ๋อ โอ้10K แล้วไปผมป้าหลังรี
ได้เมื่อกี้พี่ก็ได้ไปได้มามัน10 20อ่ะ
เฮ้ย ไอฮัลโหลครับมันมีพวกตำรวจหัวแหลมๆคนหนึ่งมันตามโคตรสุดเลยทั้งที่ไม่มีศพอะ
ไม่ต้องไม่ได้แล้ว
ไม่ครับคุณยิงตำรวจเข้ามานะครับมันก็ต้องตามครับทำตามหน้าที่นะครับผม
โอ้ โห โอ้ คุณเป็นผบเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับ
เจอ
เฮียเซิร์ฟรีแล้วเฮียยังไปไล่เคสได้ก่อนเฮีย
ไล่เดเราก็เป็นหน้าที่เราต้องทำให้สุดมันมีเคสเหลือเคสนึง
ไปไปไป
อยู่เขาโคเคนอะ เธอไปเฮียสายร้องนี่ว่ะ
พี่อังลีครับ
ครับ
พี่อังลีมีอารมณ์กับตัวละครในเกมหรอครับ
ดูรถดิ ไม่ได้มีครับแค่บอกว่าตัวละครในเกมเขาน่ารัก <coughs> ติดใจคนเมื่อกี้ว่ะเดี๋ยวไปหาเขาแบบไปในชุดเครื่องแบบน่าจะเท่ สาวชอบตำรวจ
เอาเฮียเอาเฮียแล้วในเคส โคเคนไหนเฮีย
เออไว้ก่อนเฮ้ยมันนี่มันไม่มีมึงเห็นไหมล่ะมันไม่มีใครกดมาเลย
อ๋อ โอเคเฮีย
อุ้ยมึงเอาไหมล่ะผมดูที่เด็กนะกูบอกก่อนนะ อยู่นี่แหละ ฮัลโหลครับ
ครับ
คุณมานี่แป๊บนึงหน่อยได้ไหมครับ เอออายุเท่าไหร่อะครับ
21ครับ
นี่ ความหมายอะเนี่ย
ผัวเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
อืม
เนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มี
เนี่ย
คือสองนะครับ
ครับ
เลยเหรอครับ
ฮะ
ทั้งสองเลยเหรอครับ
อ๋อไม่ครับไม่
อ๋อโอเคครับแล้วโหเจาะสะดือด้วย
แล้ว
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมครับ ไม่มีจริงเหรอครับแฟนอะ
ไม่มีครับไม่มี
เออ ถ้าผมอุ้ยใส่รองเท้าคู่กันได้ดูดิ เออผมชื่อตอนนะครับ
สวัสดีครับพี่ต๊อด
โอ้ โสดนะครับเหมือนกันด้วยอายุ23ครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่
หนู
อะไรนะครับ
ไม่น่าใช่มั้งครับ
เอ้า จริง
หนูกลัวนะครับพี่
ๆอะไรนะครับ โน
พี่ไม่มีเมียจริงเหรอครับ
ไม่มีครับ
มันขนลุกแปลกๆอะพี่
เขา ขนลุกคืออะไรอ่ะ
แบบเสียวสันหลังนิดๆนะครับ
หมูน้อยหมวกแดง
โอ้เขากลัวอะไรกูวะ หนูน้อยหมูน้อยบวกแดงหมูเฮียไม่ใช่หมู เออมันอาจจะจู่โจมเร็วหรือเปล่าแล้วแบบทำให้หนูกลัวขอโทษด้วยครับ
อืม ไม่ใช่ครับหมายถึงแบบ กลัวคอนไม่อยู่กับหัวอะครับ กลัวหัวไม่อยู่กับคอ
ฮะ กลัวหัวไม่อยู่กับคอคืออะไรครับ
พี่โกหกหนูไง
เอาโกหกเรื่อง
พี่มีแฟนอยู่แล้ว
ไม่มี เฮ้ย ไม่มีจริงๆครับไม่มี
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับใช่
หนูเชื่อก็ได้ครับ
เอาจริงๆครับ
เอาหนูเชื่อครับหนูเชื่อ
แต่ แต่ หนูมีแฟนหนูพี่ไม่เชื่อหรอกว่าหนูมีไม่มีแฟนอ่ะ
ทำไมถึงไม่เชื่อครับ
หนูดูเสียงหนูดิ น่ารักขนาดเนี้ย
ไม่มีครับ
หนูมีตัวนี้ป่ะ
อืม
นี่นี่นี่ดูนะจะทำรูปสัญลักษณ์นะ
โอเค
นี่ อ่ะแล้วก็ นี่ นี่ แล้วก็เดินวนอย่างนี้ อ่า หนูมีไหม
ไม่มีครับ
ตะโคยแก่ชอบกินหญ้าอ่อนอัน
ฮะ
ไม่มี
นี้จริงไหม
พ่อมึงอะ
คืออะไรอ่ะ
<sighs> เนี่ยครับดูนะดูนะ
โอเค
นี่ นี่ ประมาณนี้แล้วก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะดูนะ เอาใหม่เอาใหม่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะดูนะ นี่ นี่ หนูมีไหม
ไม่มี
สวัสดีครับพี่ชายทำอะไรหรอ
โอ้ยเอ้ยเอาเปล่าเปล่าน้องเปล่าเปล่าเปล่า
อุ้ย
โอเคครับบินผ่านมาเจอเฉย
โอ้ยเอามัน
โอเคครับ
ดูครับ โอ้ยเหี้ย หนูเข้าใจความหมายหรือยัง
เข้าใจก็ได้ครับ
เดี๋ยวโทรหาไอไก่จีก่อนว่ามันมาไหม หนึ่งนะครับ
มีคนบอกว่าตะโคยแก่ชอบกินหญ้าอ่อนอันนี้จริงไหม
เฮียเนี่ยยังมีเคสเนี่ยเฮีย
ไม่จริงครับ ฮัลโหลไอจีมาปะ <coughs> ไอจีอ่ะ มีไหมครับ สรุปมีไหมครับคน
ไม่มี
และไอเฟสอ่ะไอเฟรมอ่ะไอเฟสอ่ะมีไหม มีไหมครับคุณ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหลคุณ
อืม
มีไหม
ไม่มี มีอะไรไม่มีอะตอบไม่มีไว้ก่อนแล้วกัน
โทรหาไอกับไอจีอยู่เนี่ยมันไม่มีจริงเหรอ ล้ำจัดล้ำจัดคืออะไรเอาตรงๆเลย มา
อืม
มีจีไหม
ไอจี
ใช่ครับ
อะไร ไม่มี
โอ้ จบแล้วอุ้ยใบแดงอะไร โอ้ ดูอะ
ทรงนี้โคยแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
มีแล้วมีเบอร์ไหมครับ
มีครับ
เดี๋ยวกูมาสานต่อเอาหลังโกกันได้วะขอไว้ได้ไหมครับ เฮ้ย
1425994
อะไรนะครับ 425
1425994ครับ
โคยแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
ผมจุดไปแล้วอะครับ อ่อนพ่อมึงอะเดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวผมทักหานะครับหลังรี
ได้ครับ
อย่าเพิ่งไปมีใครด้วย ก็บอกนะทีเด็ดนะแบบเนี้ยน่าจะทีเด็ดแล้วน่าจะ secret ด้วย เดี๋ยวกูสานต่อเองเดี๋ยวกูต้อมคารมเอง เขาอาจจะแบบพวกกลัวพวกไอ้เหี้ยตัวไหนแบบไปทักเขามั่วอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
มีพวกเสือสิงห์กระทิงแรดเดี๋ยว
เอาเฮียไม่จอดสอนอเฮีย
เดี๋ยวโอนเงินไปให้ครับพี่
ไม่ เรามองนี่เลย
เอา
อ้าวมันจะมีปัญหาไหมเราจะได้เด้ง
อ่ะไม่มีครับเฮียผมเป็นตลอาสาครับเฮีย
เออ
โคยแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
อ่อนพ่อมึงอะ หาดู TikTok เลยอะ ขอลองดู TikTok บ้างได้ไหมยังไม่ได้เข้า TikTok นานเลยอุ้ยในรอบ 2-3 อาทิตย์แล้วอะ
ไอ้โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
ผมไม่ได้อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้บันทิต ผมไม่เข้าหูไม่ได้เข้า TikTok อย่างนานอะ ไอ้เหี้ย ลืมไปเลยว่ามี TikTok